เวลาดำเนินผ่านไปอย่างช้าๆ ซึ่งก็ขัดกับจังหวะการเต้นของหัวใจ ที่มันกำลังสั่นระรัวด้วยความหวาดกลัว หัวใจของพวกเขาทั้งสาม มันเต้นรัวเร็วจนแทบจะกระเด้งกระดอน ออกมาอยู่นอกทรวงอก มือเท้าของพวกเขาเย็นจนรู้สึกชา และเหงื่อก็ออกจนเปียกชุ่มไปทั่วตัว คล้ายกับจะเป็นลมอยู่ตลอด เนื่องจากเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอก่อนหน้านี้ ค่อนข้างที่จะจู่โจมความรู้สึกของพวกเขามากพอดู แต่ถึงอย่างนั้น พวกเขาทั้งสามคน ก็พยายามประคับประคองสติเอาไว้ เพราะถ้าพวกเขาเกิดพลาดพลั้ง ก็อาจจะประสบเหตุร้ายเช่นเดียวกับปองก็เป็นได้ คำแก้วและสวย ช่วยกันสอดสายสายตา มองพื้นรอบๆตัวด้วยความระมัดระวัง และถึงแม้ว่าผืนป่าในเวลาค่ำคืนจะมืดสนิท แต่ทว่าบนพื้นดิน ก็ยังคงมีแสงสว่างจากไฟกองใหญ่ ที่ยังไม่มอดดับลง แสงของเปลวเพลิงนั้น ส่องสว่างให้เห็นบริเวณโดยรอบได้เป็นอย่างดี
ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย เสือมันจะกินฉัน
เสียงหญิงสาว ตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ใต้ต้นไม้ พร้อมกับเสียงคำรามของเสือ ดังอยู่ไม่ไกล
พี่คำ นั่นมันหลานสาวยายปั่นที่อยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วนี่
แก้วพูดขึ้น เมื่อมองเห็นหน้าผู้หญิงด้านล่างชัดๆ ข้าก็ไม่แน่ใจนะ เร็วๆ พวกเราช่วยกันเอาบันไดลง ก่อนที่เสือมันจะมา
พี่คำ อย่าว่าฉันคิดมากเลยนะ หลานสาวยายปั่นคนนี้ เขาลือกันว่ามันหนีตามผู้ชายต่างถิ่นไปตั้งนานแล้ว ทำไมมันมาอยู่ในป่านี้ได้ล่ะ ไม่ใช่ว่าโดนเสือกินไปแล้วหรือเปล่า เหมือนอย่างพี่ปองน่ะ
สวยพูดเตือนขึ้นมาบ้าง และเมื่อคำได้ยินที่สวยพูด ก็นึกสงสัยขึ้นมาแล้ว เพราะพวกเขาเดินหลงป่าอยู่ตั้งหลายวัน ก็ไม่เคยเจอใคร และอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้ ก็โผล่ขึ้นมาหลังจากที่พวกเขา เพิ่งโดนเสือสมิงที่กินปองมาจู่โจม ระหว่างที่คำกำลังลังเลใจ เขาก็มองเห็นเสือสมิงตัวเดิม เดินออกมาจากแนวไม้ด้านหน้า นั่นมันอยู่นั่น มันกลับมาอีกแล้ว คำตะโกนขึ้นมาด้วยความตกใจ และสมิงตัวนั้น มันก็ส่งเสียงขู่คำราม ข่มขวัญดังก้องไปทั่วทั้งป่า หญิงสาวคนนั้น มองเห็นเสือค่อยๆเดินเข้ามาหาตัวเอง เธอก็ร้องเรียกให้ช่วยด้วยความกลัว
ช่วยฉันด้วย ฉันขอร้อง ลงมาช่วยฉันที
หญิงสาวคนนั้นพูดไปด้วย พยายามปีนขึ้นต้นไม้ไปด้วย พวกเราช่วยกันเอาบันไดลง ให้น้องเขาปีนขึ้นมาละกัน คำหันไปบอกแก้วและสวย เมื่อทั้งสองคนพยักหน้าตกลง พวกเขาทั้งสามคน จึงช่วยกันหย่อนบันไดลงให้หญิงสาวคนนั้น รีบปีนหนีขึ้นมา หลังจากเอาบันไดลงให้หญิงสาวคนนั้นแล้ว เธอก็พยายามไต่บันไดขึ้นมา แต่ก็ไม่สำเร็จ
พี่จ๋า พวกพี่ลงมารับฉันที ฉันไม่มีแรงปีนขึ้นไปแล้ว เอายังไงดีล่ะพี่คำ ปล่อยไว้แบบนั้น เสือมันจะคาบไปกินหรือเปล่า พี่ปีนลงไปช่วยดึงน้องเขาขึ้นมาดีไหม
แก้วเอ่ยถามขึ้นเสียงสั่น เพราะเริ่มสงสารและเป็นห่วงหญิงสาว ที่พยายามปีนบันไดลิงขึ้นมาหลายครั้ง แต่ก็ปีนได้ไม่ถึงครึ่งทางสักที เพราะบันไดมันส่ายโยกเยกไปมา จนหญิงสาวที่กำลังปีนขึ้นมานั้น ร่วงตกลงพื้นทุกครั้งไป ถึงพี่ลงไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกแก้ว บันไดนี่ปีนขึ้นคนเดียวก็แทบจะไม่ไหว แล้วแต่บุญแต่กรรมเถอะ คำทำใจแข็ง ถึงแม้ว่าเขาจะอยากช่วย แต่คำก็ไม่กล้าเอาชีวิตของตัวเองมาเสี่ยงเลยจริงๆ เมื่อหญิงสาวผู้มาใหม่ เห็นว่าคนทั้งสาม ไม่ยอมลงมาช่วยเธอแน่แล้ว เธอก็กรีดร้องดังลั่นป่า และแล้วเธอก็กลายร่างที่แท้จริงออกมา
เสือ เสือสมิงสองตัว
สวยร้องตะโกนด้วยความตกใจ รีบช่วยกันดึงบันไดขึ้นเร็ว คำร้องเตือนแก้วและสวย คงจะเป็นคู่ของมันแน่ๆ ดีว่าข้าไม่ใจอ่อนลงไปช่วยมัน สมิงสองตัวนั้น เดินวนไปวนมาอยู่ที่พื้นด้านล่าง พลางขู่คำราม และพยายามกระโดดขึ้นมาหลายครั้ง แต่มันก็กระโดดไม่ถึงตัวพวกเขา เนื่องจากห้างที่คำทำไว้ อยู่สูงจากพื้นดินมาก พวกเขาทั้งสามคน นั่งตัวเกร็งด้วยความกลัวอยู่นาน ในที่สุดเสือสมิงทั้งสองตัวนั้น ก็ได้วิ่งหายเข้าไปในดงไม้ เวลาดำเนินผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใกล้เช้า เสือสมิงสองตัวนั้นหายไปนานแล้ว ข้าว่ามันคงจะไม่ย้อนกลับมาแล้วละ คำที่สงบสติอารมณ์ได้แล้ว ก็หันมาพูดกับแก้วและสวยที่นั่งอยู่ข้างๆกัน
ขอให้เป็นแบบนั้นเถอะพี่คำ แก้วไม่อยากเป็นแบบพี่ปองน่ะ นี่ถือว่าพวกเรายังโชคดี นั่งอยู่บนห้าง สมิงพวกนั้นมันถึงปีนขึ้นมาไม่ได้ ถ้าพี่ลงไปช่วยมัน เฮ้อ แก้วไม่อยากจะคิดเลย
แก้วพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดปนหวาดกลัว นั่นแหละแก้วเอ้ย เป็นบุญของพวกเราแล้ว และก็โชคดีที่พี่ไปเจอรอยเท้าเสือเสียก่อน เลยขึ้นมาขัดห้างนอน ถ้าพวกเรายังนอนพื้นเหมือนเมื่อคืนวาน ก็คงจะกลายเป็นอาหารมันไปแล้ว เพราะลำพังพวกเรามีแค่มีด คงจะสู้มันไม่ไหวหรอก
ใช่พี่ แก้วก็สงสารพี่ปองอยู่ เห็นกันอยู่หลัดๆ ไม่คิดว่าจะมาจบชีวิตแบบนี้
กรรมใครกรรมมันนะแก้ว พี่เองก็ไม่ถือโทษโกรธมันแล้ว วิญญาณมันติดอยู่กับเสือสมิงตัวนั้น ก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะหลุดพ้นหาทางไปผุดไปเกิดได้ เมื่อคำพูดจบ เขาก็หันไปเห็นสวยที่นั่งหน้าเศร้าอยู่ คำจึงพูดปลอบสวย เอ็งก็หักห้ามใจบ้างนะนางสวย พวกเราน่ะช่วยอะไรมันไม่ได้หรอกลำพังพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะรอดออกจากป่านี้ได้หรือเปล่า
จ้ะ พี่คำ
สวยพยักหน้าตอบรับ และทั้งสามคนก็นั่งกันเงียบๆ ไม่พูดคุยกันอีก จนกระทั่งพระอาทิตย์ ทอแสงสว่างแสบตาในตอนสาย คำ แก้วและสวย จึงชวนกันปีนบันไดลงมาทำกิจธุระส่วนตัวและคนทั้งสามก็กลับมานั่งล้อมกองไฟเพื่อกินผลไม้ ที่คำออกไปเก็บมาเมื่อวานเป็นอาหารเช้า ข้าว่าจะไม่เดินทางออกจากป่าแล้วนะ นั่งรอคนมาช่วยนี่ละ ยิ่งเดิน ยิ่งหลง อยู่ตรงนี้รอคนมาช่วยน่ะดีแล้ว ใกล้ๆนี่ก็มีทั้งน้ำทั้งผลไม้ป่า คำเริ่มบทสนทนา ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสามคน กำลังกินผลไม้กันอยู่
ดีเลยพี่คำ สวยมันยังเจ็บข้อเท้าอยู่ แก้วเองก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้นำเครื่องเซ่นไหว้ มาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ทางขึ้นป่า พร้อมกับนิมนต์หลวงพ่อ มาสวดแผ่บุญแผ่กุศลให้อีก ในขณะที่เจ้าหน้าที่ ก็ยังคงระดมกำลังออกค้นหาผู้สูญหาย ทั้งทางภาคพื้นและทางอากาศ เหมือนดั่งเช่นเมื่อวาน และหลังจากที่หลวงพ่อสวดเสร็จแล้ว ผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านที่เป็นพรานป่า ก็ช่วยกันออกค้นหาผู้สูญหายทั้งสี่คนด้วยเช่นกัน ผู้ใหญ่บ้าน พรานป่า และเจ้าหน้าที่ทางการ ช่วยกันค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้ง ในรัศมี สิบ กิโลเมตร และในครั้งนี้ พวกเขาก็พบกับรอยเท้าเสือ และเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของผู้ชาย รวมไปถึงชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์ พวกเขาจึงได้เก็บรวบรวมหลักฐาน เพื่อเอาไปชันสูตรต่อไป และเร่งรีบตามหาผู้สูญหายต่อด้วยความระมัดระวัง พร้อมทั้งวิทยุแจ้งเบาะแสเพิ่มเติม ให้ทุกคนที่ออกตามหารับทราบ เวลาดำเนินผ่านไปจนกระทั่งเที่ยงวัน คำที่นั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่ข้างกองไฟ ก็พลันได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ บินอยู่เหนือหัวของเขา คำรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เขารีบลุกขึ้นกระโดดไปมา และโบกไม้โบกมือให้คนที่นั่งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์นั้น และเขายังหันไปสั่งให้แก้วและสวย รีบเร่งใส่ไม้ฟืนเพิ่มเข้าไปในกองไฟ ให้ไฟลุกโหมรุนแรงขึ้น เพื่อให้เฮลิคอปเตอร์ที่บินวนอยู่เหนือหัวพวกเขา ได้สังเกตเห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ แล้วความหวังของพวกเขาก็เป็นจริง มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบนเฮลิคอปเตอร์ สังเกตเห็นกลุ่มไฟ ลอยละล่องขึ้นมาจากผืนป่า เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจโรยตัวลงไปสำรวจดู และก็ได้พบกับคำแก้วและสวย เจ้าหน้าที่จึงสอบถามอาการของพวกเขา ว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บที่รุนแรงหรือไม่ และสอบถามถึงผู้สูญหายคนที่สี่ด้วย ทั้งสามคนจึงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ปองถูกเสือกินไปแล้ว เจ้าหน้าที่จึงทยอยพาทั้งสามคน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อพาออกจากป่าทันที คนทั้งสามมีชีวิตรอดออกจากป่าได้สำเร็จ พวกเขารู้สึกดีใจมาก และหลังจากที่พวกเขาพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มอิ่มในตอนกลางคืนแล้ว รุ่งเช้าอีกวัน พวกเขาก็มาหาผู้ใหญ่ที่บ้าน และได้นั่งเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่า ให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านฟัง เพื่อให้ทุกคนระมัดระวังตัวเวลาเข้าป่าลึก เพราะมีทั้งเสือสมิงและอสุรกายอาศัยอยู่ และพวกเขาทั้งสามก็ตั้งปณิธานไว้ว่า ชั่วชีวิตที่เหลือนี้ พวกเขาจะไม่กลับเข้าป่าอีกต่อไปแล้ว ก็จบลงแล้วนะครับ กับเรื่อง สมิงกินคนในป่าอาถรรพ์ และเรื่องนี้ก็ยังเป็นบทสรุปของเรื่องราวสุดหลอน ที่เกิดขึ้นในป่าอาถรรพ์ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ